อันนี้คือสภาพที่ทำวันนี้นะครับเราก็ต้องเลี้ยงต่ออีกประมาณเท่าไหร่สามเดือนถึงอย่างน้อยนะถึงจะพร้อมที่จะเอาไปปลูก ตามดูนะครับว่าหลังอันนั้นเรามาทำไงต่อครับนี่เขาก็เขามา trimming เนาะเอาไอ้พวกรากเอาอะไรที่มันใหญ่เกินมาใส่ถุงไม่ได้นะครับเอาออกไปแต่ก็ต้องระวังอย่าให้โดนตานะ อ่าออดบัตรเมะนะไอ้บัตรอ่าชื่อนะ เออนั่นนะนั่นนะเธอละออละออนะเออเนี่ยนะ เห็นไหม อ่านี่เขาแต่งก่อน trimming trimming พร้อมจะใส่ถุงอันนี้อันนั้น มุย มุยตีด อ่าก็ใช้อุปกรณ์มีมีดนะมีเขียงอ่านี่ ครับ อ้าว แต่ง แต่งซะก่อน อ่าระวังตามันอ่าเขารู้อยู่แล้วว่าตามันอยู่มุมไหนเขาก็ระวังที่ไม่ใช่ตาก็แต่งไปได้เลยฟันทิ้งไปเลยจะได้ลอยถุงได้ง่ายๆนะครับนี่ อ่าโอเคอันนี้ก็พร้อมใส่ นะเดี๋ยวเราไปดูเขาใส่กันยังไงเนาะถุงนี้ก็เป็นหกคูณสิบสองดูกันนะครับถุงไปดูถุงกันครับ บ้างมีขี้เลื่อยไผ่ ขี้เลื่อยไผ่นะมีขุยมะพร้าวเอ้ยไม่ใช่ขุยมะพร้าวขี้เลื่อยไผ่ขุยดำแกบดำอ่ะนะแล้วก็มีหน้าดินแล้วก็มีตัวนี้ขี้วัวแต่ว่าสงสัยขี้วัวเหลือน้อยแล้วครับ อ่าก็ใส่ลงไปอ่านี่ สภาพที่ขุดแล้วก็มาหมักไว้รอนี่ก็ประมาณเกือบเกือบเดือนแล้วนะทีนี้นี่จะให้ดูครับถ้าเมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าเกิดสภาพมันอ่อนเกินเง่ามันอ่อนหน้าตาเป็นแบบไหนนี่ไงครับ เห็นไหมมันเหี่ยว นี่ เหี่ยว คือบางทีมันอาจจะรอดนะแต่ถ้าเพื่อเพื่อการไป พูดง่ายถ้าเพื่อเราเพื่อจะขายเนี่ยบางคนก็จะติเอ๊ะไม่สวยเลยอะไรเงี้ยนะมันก็ต้องดูความสวยงามด้วยนะ นี่นี่อย่างเงี้ยอ่อนเกินเห็นไหมครับนี่เหี่ยวอย่างนี้เลยครับเหี่ยวอ่อนไป นะ อ่า อันนี้ก็คือสภาพที่ เห็นไหม สมมติสมมติสมมตินะอันนี้คือเวลาเขาเรียกว่า lead time เนาะฝรั่งเขาเรียก lead time คือหลังจากที่เราขุดแล้วเนี่ยเราทำไม่ทันเนี่ยนะหมกไว้เป็นเดือนก็ได้นี่ก็ประมาณเดือนหนึ่งเขาหมกไว้เนี่ยงั้นเราก็ตัดแล้วก็มาใส่ถุง นะอ่านี่คือหมักไว้นานจนตาเนี่ยปูดขึ้นมาแล้วนะครับ นี่เขาก็เห็นไหม อย่างเงี้ยโดนทำลายแล้วนะครับก็พยายามจะไปทำให้ตานี้มันเสียหายนะครับในนี้โอเคนะครับ อันนี้เราก็ต้องมาแต่งออก อันนี้คือสภาพทั่วไปเนาะทีนี้เราไปดูที่เขาใส่ถุงแล้วไปดูกันไป ถึงใส่ได้วันเดียวนะ อ่า นี่ดูนี้กองนี้ก็คือที่เขาแต่งทิ้งเห็นไหม เวลาเราทำเง่าเนี่ย ไอ้เง่าไหนที่เราใส่ไม่ได้ก็มาแต่งกันอย่างนี้นะครับนี่ที่ใส่ พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็เอามาไว้ในร่มก่อน ดูร่มไม้ของเราไม่มีสแลนนะลองต้องถ่ายขึ้นไปหน่อย เห็นไหมครับร่มไม้ทั้งนั้นเลยครับอันนี้บางคนเรียกว่าสมอพิเภกบางคนบอกผมกลางผมยังบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไรนะครับอยู่ในวัดนะ เนี่ยก็ยังไม่รู้มันคืออะไรแต่ปรากฏว่านี่มันดีกว่าสแลนหลายร้อยร้อยร้อยเท่าครับเนี่ยมันล่มไปล่มไม่ใช่ล่มไปนะนี่นี่ดูดินี่นี่นี่ อ่านี่คือเรียบร้อยแล้ว หนึ่งร้อย อันนี้คือสภาพที่ทำวันนี้นะครับเราก็ต้องเลี้ยงต่ออีกประมาณเท่าไหร่สามเดือนถึงอย่างน้อยนะถึงจะพร้อมที่จะเอาไปปลูกทีนี้เราไปดูว่าพอเราอย่างนี้อ่าสัก อาทิตย์ว่าเดือนหนึ่งดีกว่าเราจะต้องไปตากแดดครับไปดูที่ตากแดดกันไป มา นี่ก็คือเราตากไว้ครับประมาณใส่ไว้หนึ่งเดือนแล้วมาตากไว้อีกหนึ่งเดือนนะครับตากแดดแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวมาให้ดูหน่อย นี่เห็นไหมครับ นี่ นี่แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ นะ เห็นรากโผล่นิดหน่อยแล้วสองเดือนนะครับแต่ว่าจะให้สวยเนี่ยผมจะนัดกับคนที่ต้องการเนี่ยสามเดือนนะ นะครับ โอเคนี่ก็สภาพเราก็เลี้ยงกลางแดดครับ เลี้ยงกลางแดดแบบนี้นะ เอาให้ถ่ายถ่ายทั่วๆไปหน่อยเขาเรียกโฆษณาแฝงซะหน่อย โอเคอ่าลุงกลมก็ให้ข้อมูลเรื่องของเง่าไผ่ครับ อ่าขอบพระคุณทุกท่านในการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงกลมด้วยครับขอบพระคุณในการติดตามครับขอบพระคุณครับ